อีกหนึ่ง งานใหญ่ โดยช.การช่าง
อือฮึ
CK นี่นะฮะ
ครับ
ก็แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เกี่ยวกับการลงนามเป็นผู้รับจ้างในสัญญาจ้างก่อสร้าง โครงการก่อสร้างระบบ รวบรวมน้ำเสีย และระบบบำบัดน้ำเสียธนบุรี สัญญาที่ 1 งานก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียธนบุรีและสวนสาธารณะ พื้นที่แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร รายละเอียดเป็นยังไงคุณสุภชัยฮะสำหรับโครงการนี้เห็นว่าเป็นโครงการใหญ่พอสมควร
ครับก็โครงการนี้นะครับก็มีการลงนามกันวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็มูลค่าสัญญานะครับ 2,404 ล้านบาทด้วยกันนะครับระยะเวลาการดำเนินงานคือ 1,170 วันด้วยกันก็เป็นงานเกี่ยวข้องกับงานระบบบำบัดน้ำเสียนะครับที่เขตบางกอกน้อยนั่นเองนะครับนะฮะ
โอเค
ฮะ
2,400 ล้านบาทเศษ
ใช่
1,170 วัน
ครับ
ก็ตกอยู่ประมาณสัก 3 ปีไหม
3 ปี3 ปีนะครับระยะเวลา
3 ปีโอเคนี่ก็ตุน backlog ไปเพิ่ม
ใช่แล้วนะ
แต่ 2,000 กว่าสำหรับพี่ CK นี่ก็
นะอาจจะ
อาจจะไม่ได้เยอะมาก
อาจจะแบบพอก้อมแก้มนะก้อมแก้มก้อมแก้มนะครับ
โอเคนี่ก็มาอัปเดตกันล่าสุดนะครับคุณสุภชัย
ครับ